สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรวดีสิริโทนะคะกำลังศึกษาอยู่คณะศิลปศาสตร์ สาขาภาษาอังกฤษและการสื่อสารชั้นปีที่ 4 ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็ขอนำเสนอนะคะคลิปนะคะเป็นการนำเสนอแบบไม่เห็นหน้าดิฉันละกันนะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมานำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่ดิฉันประทับใจนะคะ ทุกท่านพร้อมหรือยังคะ พร้อมที่จะไปเที่ยวกับดิฉันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปชมกันเลยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวที่ฉันโปรดปรานนะคะ ก็คือที่สระว่ายน้ำกลางทะเลนะคะ ที่เกาะห้องจังหวัดกระบี่ค่ะ ซึ่งก็มีสโลแกนนะคะว่าดีกว่าไหมถ้าสระว่ายน้ำของคุณจะล้อมรอบด้วยผืนทรายและขอบฟ้านะคะ ฟังจากชื่อแล้วก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ ที่นี่นะคะก็ จัดเป็น1ใน10นะคะของแหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทยเลยนะคะ ที่อยู่ในโครงการของ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในปี 2014 นะคะ ซึ่งชื่อโครงการว่า Thailand Dream Destination กาลครั้งหนึ่งต้องไปค่ะ นี่นะคะก็คือความสวยงามของสระว่ายน้ำสีมรกตของเกาะห้องนะคะ ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบไปนะคะ ก็คือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและก็ชาวไทยนะคะ เกาะนี้นะคะก็จะรายล้อมด้วยหินปูนนะคะ เรียงรายที่โอบล้อมน้ำทะเลที่ใสแจ๋วเลยนะคะ จนเหมือนสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ แต่ไม่มีคลอรีนค่ะ มีแต่สระน้ำใสๆนะคะที่ขอบสระนะคะ ก็จะเป็น หาดทรายขาวนะคะ ที่เต็มไปด้วยปลาฝูงใหญ่เลยค่ะ ต่อมานะคะก็คือเกาะห้องนะก็ถูก ขนานนามนะคะว่า อ่าวลากูนหรือทะเลในนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเกาะที่มีทัศนียภาพที่สวยงามมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะเกาะนะคะก็จะเป็นน้ำทะเลนะคะที่มี สีน้ำทะเลสีครามนะคะ จุดเด่นของที่นี่นะคะก็จะอยู่ที่อ่าวบิเละนะคะ เป็นที่ที่มีหาดทรายละเอียดนุ่มเท้ามากๆ แล้วก็มีลักษณะโค้งเป็นรูปนกบินค่ะ ก็ถือได้ว่าจัดเป็นอันดับ1ใน10ของเกาะที่เป็นหาดที่น่าเที่ยวแล้วก็สะอาดที่สุดในโลกก็ว่าได้นะคะ ต่อไปนะคะดิฉันก็จะ พาทุกท่านนะคะไปชมบรรยากาศของเกาะห้องนะคะ โดยผ่านทาง YouTube นะคะ ซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่น่าจดจำกันเลยทีเดียวค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
Love is the answer that leaves for most of Questions in my heart. Why we're here,
ทุกท่านคะที่นี่นะคะก็คือบรรยากาศของเกาะห้องค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเกาะเนี่ยมีความสวยงามมากเลยนะคะ ที่นี่ก็เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะที่ชอบเล่นน้ำนะคะ ดำน้ำดูปะการังนะคะ แล้วก็ชอบ ดู นะคะปลาสวยงามเนาะในทะเล แล้วก็ถือได้ว่าเป็นแหล่งพายเรือยักษ์ คายักนะคะที่ดีที่สุดด้วยนะคะ ว้าว น่าไปใช่ไหมล่ะคะ ฤดูกาลที่เหมาะไปเที่ยวนะคะ ก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเมษายนนะคะ การเดินทางนะก็ จะเป็นเรือสปีดโบ๊ทนะคะ ถือว่าสะดวกรวดเร็วกันเลยทีเดียว
But I know that they'll be gone when the morning light sings or brings new things.
เอาละค่ะดิฉันก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคุณผู้ชมนะคะจะชื่นชอบ กับสถานที่ที่ดิฉันนะคะได้นำมาเสนอในวันนี้นะคะ และก็อย่าลืมนะคะไปเที่ยวกันด้วยนะคะ เขาบอกว่าที่นี่นะคะแซ่บมากค่ะ ไม่ใช่ฝรั่งแก้ผ้านะคะ แต่เป็นบรรยากาศของเกาะห้องค่ะ สำหรับวันนี้นะคะดิฉันก็ขอลาคุณผู้ชมนะคะ ไปด้วยคำว่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ